สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนมากินข้าวเปียกนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันสดนำกันนี่แหละกับลูกพี่น้องเอ้ยก็มีปิ้งปลาทูพี่น้องเอ้ย มีปิ้งซีนน้ำแน่แหละเล็กๆน้อยๆนี่แหละกินอาหารเก่านี่แหละ อาหารใหม่ก็คือข้าวเปียกต้มกับปิ้งจีนนี่แหละพี่น้อง ออโต้พี่น้องอันนี้โตบ่เผ็ดอันนี้โตเผ็ด ปนกินกับน้องบอลเด้อพี่น้องเด้อ มามากินนำกัน
สบายดีป้าลุงมันนี่ตู้ใช่ไหม
ตู้แม่นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงมานี่ตู้มานี่ตู้ ตู้ได้แม่หามบ่ตู้ซ้ำตู้ ตู้ อ่าคือบ่ตู้
กินเพื่อน
เออตีนเปื้อนบ่ลูกในแม่เสร็จหายมา เสร็จหายมา ตู้ ว่ะ สบายดีพี่น้องมามา เบิ่งป้อนข้าวเท้าออโต้ก่อนเราสิกิน ปิ้งปลาทูนี่แหละพี่น้องเอ้ยป้อนเอา ลูกกินข้าวเปียกปะลูกมาก ฮะ อันนี้ อย่าไปบังลูก อ๋ออ๋อ ลูกกินอันนี้บ่เอา
หมู หมูหมูมา
มานั่งพี่มา มานั่งพี่มาโอ้กินนี่บ่ มานั่ง เออโอเค เอาขึ้นค่ะ อ๋อ
อืมก็อืม
ขึ้นมา เจาะเจาะเจาะ เจาะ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  กิน อืม กินแล้วล่ะอาบน้ำอาบในเด้อลูกเด้อ
อืม
เพราะว่าน้ำมันแม่เป่งคือทั้งใหม่แล้วมันอุ่นลูกเอ้ยมันบ่ได้เย็น แม่ก็ยังอาบ มื้ออื่นนี่คือว่าในครูเว้าว่าเซ็งนักเรียนเก่ง
หลอกลวง
ส่วนยินครูจะเว้าแล้ว มื้ออื่น ว่าว่าครู
อืม
มีเก่งเรียน
เห็นพวกอื่นบ่
อืม อืม ยังลูก กินผักเอาลูกอ่ะ มีวิตามิน ยังลูก ยังลูกยัง หืม เพิ่นจะไปลวกก่อนพี่น้องอะ ลวกแล้วก็ไปปิ้ง
อืมเออ
ไปเอามาไปเอามาไป กินลูก อันนี้มันเผ็ดเนาะ
No. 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 No.
อืมน้องน้อง นั่น อืม ตู้ละวะลูก ตู้ละวะ พอได้ยินในครูจะว่าว่าเซ็งนักเรียนเก่งมื้ออื่นน่ะ ในโรงเรียนพักบ่
บอกไอ้ดู
ฮะ
แล้วงอกง่าย
ห้องไง เพิ่นสิโทรถามนายครูเจ้าว่าโรงเรียนพักบ่หรือแนวใด กินข้าวแล้ววะ โรงเรียนพักเลย มื้ออื่นน่ะไปหาเกิบเบิ่งมื้ออื่น อ้นน่ะคิดไปคิดมาแล้วย้านปลดเกิบพี่น้องเอ้ย ปลดเกิบแล้ว
อืม
ลืมบ่อนไว้ ลืมบ่อนปลด หรือว่าหมู่เอาไปเชื่อง เลยโทรหานายครู เอาพี่น้องลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้อง